สวัสดีคำแรกก็ต้องมา เพื่อดูว่าเราได้เปิดไมค์ทิ้งไว้ สวัสดี โอเค ไม่ได้เปิดไมค์แล้วไป สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม
Move it, move it.
Counter Strike Global part ที่100กว่าแล้ว ช่วยกันติดตาม แต่ตอนนี้ก็ต้องการ เขาต้องการตังค์ ว่าไปนะ <laughs> ตอนนี้ต้อง โอ้โหต้องทำอะไรเลย นี่ต้องเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่ ใจเย็นๆ stream ได้แค่เคาน์เตอร์ เนี่ยพูดแล้วเหมือนรู้กัน หันมาดูแปลกๆ รู้เหรอ
Gear up. We aren't going on a windy walk here. Throwing flashbang.
150มันครึ่งๆเลยวะ ลูกซองเขาสวยดีนะ แหลกเสียงไม่ปรับนะ ถ้าเสียงตรงกับภาพ อาจจะปรับนิดนึงแหละ แต่ไม่ได้ปรับมาก ลูกซองฝั่งเขาก็โหดนะ อันนี้ก็โหด แต่นี่เติมกระสุนได้ไวกว่าฝั่งโจร ดีไปเลย พับจอไม่ได้นะ ไม่เห็นคอมเมนต์ด้วย ขอโทษ ไปถึง stream อะ ไปถึงใน stream Twitch นะ ถ้าคุณขอเล่นด้วยก็
Go, go, go.
สงสัยต้องส่งชื่อ
Throwing fire.
เดี๋ยวส่ง เอ้ย กระเทิน stream อยู่แล้วนี่ ตั้งแต่ stream อันนั้นเขาเรียกอะไรนะ อะไรวะ อ๋อใช่
Grenade out.
อ๋อ Stream PUBG คราวนี้คอมมันไม่ไหวแล้ว stream แล้วมัน หน่วงกระตุก เลยมันไม่มีอารมณ์เล่น หรือน่าจะมาหันทำคลิป ไม่อะก็ทำคลิปเคาน์เตอร์อยู่แล้วด้วย เลยมา stream เคาน์เตอร์ดีกว่า ไม่ lag ด้วย
Laying down smoke. Defusing the bomb.
ต่อให้มัน lag ก็ตามเลย
I'm defusing.
ลูกซองสีแดง
Defusing.
โอ้โห เป็นเนี้ยแต่พอ stream เคาน์เตอร์แล้วรู้สึก คอมเมนต์มันไม่ขึ้น
Let's go. Incendiary out.
เฮ้ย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 
Flashbang. Deploying flashbang.
ยิงไม่ทันเพื่อน ไม่เพื่อนรู้เยอะจังวะ โอ้ยคะแนนนำโด่งนะ
Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Incendiary.
Thank you.
Throwing smoke. Deploying flashbang. Throwing flashbang.
ไม่ต้องทำอะไร อ๋อเม็ดยาวตัดเป็น2 part ลงตอนเย็นแล้วก็ลงตอนเช้า โอเค
Grab your gear and let's go. Throwing fire. Smoke. Throwing fire. Flashbang. Incendiary out. Laying down smoke. Incendiary.
โดนระเบิดพวกเดียวกันเองเนี่ยนะ
Deploying flashbang.
คุณนายก็หลบแฟตไม่เคยพ้นสักที นี่อยู่ที่สองได้ไงวะแทบไม่ได้ทำเลย
Move it, son. Throwing fire. Throwing a grenade.
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
Throwing flashbang.
เรายิงช้ากว่ามันเลยเนี่ย จริงดิ เฮ้ยยิงช้ากว่ามันจริงดิ
Throwing smoke.
เป็นไปได้ไงวะ
Move!
เขาโยนปืนเราทิ้งฮะ ทำไงดี สงสัยปืนเราไม่เหมาะ ไอ้ไม่ต้องห่วงเรามีที
Flashbang.
อ้าวแม่ง
Incendiary out.
โยนหมดเลย อ้าวปืนหาย
Smoke.
อ้าวเพื่อน
Incendiary.
เอา โอ้ แมกนัม กระตุกกระตุกเล็กน้อย คอมเมนต์จะไม่เห็นนะ อ๋อ สุดยอดแห่งอูมามิ กูเปิดไมค์ทิ้งไว้ใครไม่ได้มาเล่นสักคนหน่อย
Let's move out.
ทำไมเขาเล่นถึงตังค์ไม่เหลือเลย
Laying down smoke.
แปลกๆแล้ว ทำไมเล่นถึงตังค์ ซื้อปืนก็ไม่ใช่เพราะโยนปืนให้ตลอด นะ อ่ะ ไม่หยุดครับ อ้าวก็หยุดนี่หว่า กลับมาแล้ว
Decoy. Grenade out. Throwing smoke. Throwing flashbang. Flashbang.
ลงเสียงโคตรดังเลยอะจบแล้ว
Are we rushing in, or are we going sneaky beaky like? Grenade! Deploying flashbang. Smoke! Flashbang. Throwing flashbang.
หลังหัก
Move it, move it. Deploying flashbang.
อยากซื้อ ลูกซองเล่น
Laying down smoke.
แต่เพื่อนทิ้งปืนให้แล้วก็จะไม่เกรงใจ ไม่เห็น
Throwing fire.
ซื้อผิด ไหนขอดู damage ของปืนนี้หน่อย <coughs> 28เจาะเกาะ 100พลังการเจาะเกาะ180ยิงนัดเดียวเข้าหัวไม่แห้ง
Let's roll.
เพราะ damage มันน้อยเกิน ต้องเลย35ขึ้นไป หรือ35พอดีเป๊ะนั้นก็มีโอกาส
Throwing fire.
ทะลุเกาะได้
Deploying flashbang. Throwing smoke.
ง่ายกว่า
Grenade out. Throwing smoke.
โอ้โห โอ้โห เอ้าจำได้มันกระโดดอยู่ตรงนี้ เก็บให้นะเพื่อน เพื่อนของใครอ่ะแม่งไม่ใช่ ไม่เอาไม่ใช่ของทีมแล้วนี่หว่า ของใครวะ ไม่ใช่ของทีมแล้วหรือของใคร
We are good to go.
ไม่น่าซื้อให้เขาเลย
Incendiary out.
Defusing. Defusing the bomb.
อ๋อทันพอดี ชิบหายคนไม่มีกู้วิ่งไปกู้เฉยเลย เกือบไปแล้ว ฮะ
Go, go, go. Throwing flashbang.
มีการลืมปืนด้วย
Throwing fire. Incendiary.
เต็มบอกตำนาน
Laying down smoke. Throwing a grenade.
ตำนานจริง
Smoke.
โอ้
Flashbang.
ดูคลิปตอนเย็น